หวัดดีครับหวัดดีครับ พี่น้องหลายคนสงสัยเห็นลงคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วบ่าวถนอมว่าสิขายบ้านได้ขายไปน้อเห็นคลิปอยู่ว่าซั่นบ่ทันได้ขายอยู่ยังถ่าพี่น้องอยู่ครับ ถ้าผู้ที่มีวาสนาดีต่อกันอยู่ครับ บ้านเดียวชั้นเดียวสองหลังครับปลูกในเนื้อที่183ตารางวาครับ ถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีครับเลยสถานีรถไฟบางไผ่มาหนึ่งป้ายรถเมล์ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวลาดประดุก หรือว่าถนน บางไผ่หนองเผางายนะครับ พ่อเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวลาดประดุกแล้วแล่นตรงมาอีกประมาณ3กิโลกว่าครับพี่น้อง เลยสะพานข้ามคลองวัดลาดประดุกมาครับฮอดร้านอาหารจุ่มยักษ์ครับ ชิดขวาไว้ครับหมองสี่แยกไฟกระพริบนี่แหละครับผม ตึกร้านขายของทรงสีฟ้านะครับ หรือเขาเอิ้นว่าซอยเจแต๋วนะครับ ถนนเรียบคลองบางไทรนี่แหละครับ เลี้ยวขวาเข้ามานี่นะครับ หลังจากเลี้ยวขวาแล้วประมาณ300 เมตรครับพี่น้องฮอดสี่แยกหมอง พ่อฮอดมุมเสาโทรศัพท์พี่น้องข้ามคลองซะก่อนครับข้ามคลองก่อนนี่แหละมองรถสีขาวเลี้ยวออกมานี่แหละครับ เฮาก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับมองป้ายเดอะเกตไลท์หรือป้ายเดอะซาลาอยู่นำกันนี่ล่ะ แล่นไปอีกก็สิประมาณ300 เมตรนี่แหละครับผม ข้างหมู่บ้านเดอะเกตไลท์นั่นแหละครับเฮาก็สิเลี้ยวขวาอีกที่หนึ่งครับผมตรงไปจักหน้อยครับเลียบคลองไปซะก่อนครับ แล่นเลียบคลองมาเรื่อยๆครับถนน เลียบคลองบางไทรนี่ล่ะพอเห็นหมู่บ้านเดอะเกตไลท์เนี่ยนะครับมุมเสาธงมุมเสาไฟฟ้านี่ครับเลี้ยวซ้ายนี่ครับบ่ต้องเลี้ยวของหมู่บ้านเลยมานิดเดียวนึงครับ กำแพงเดียวกันครับผม แต่ว่าถนนก็จะแตกจักหน่อยเพราะว่าเทศบาลก็มาเอาไล่เสร็จหรือนั่นมาฮอดแถวบุญนี่ครับตอนนี้ยกเป็นของเทศบาลตั้งหลายปีแล้วครับผมนะฮะเข้าไปครับปุละสุดโครงการอยู่หัวมุมขวามือคาราบ้านบ่าวถนอมครับผม ฮอดแล้วครับพี่น้องหัวมุมทางขวามือนี่แหละครับผม ตรงไปน่ะของข้าเจ้าดอกครับของผมอยู่ขวามือนะครับ มุมนี้ซอยนี้ครับส่วนตัวล่ะครับอยู่หัวมุมครับหัวเลี้ยวพอดีล่ะครับยาวไปฮอดสุดซอยพุ่นล่ะครับผม มีสองหลังนำกันครับผม มุมนี้หลังแรกครับสร้างก้อนพี่น้องสร้างก้อนนะครับ แล้วก็หลังสร้างไม้ทางในครับผม เงียบดีครับบรรยากาศร่มรื่นเป็นส่วนตัวนะครับผม ค่าส่วนกลางก็35 บาทแต่ค่าขยะครับผมเสียให้เทศบาลนอกเขามาเก็บสู่เดือนนั่นแหละครับเดือนละ35 บาทต่อหลังคาครับผม หลังแรกทรงเก่าครับสองจัวครับทรงดั้งเดิมครับทรงอนุรักษ์สมัยตะกี้นะครับผม หลังใหม่ก็จะตามสมัยครับทรงโมเดิร์นเขากำลังฮิตกันนะครับ มุมต้นมะพร้าวเนี่ยเป็นหลังเก่าครับหลังเดิมครับผม ส่วนมองกลางเนี่ยก็ยังเป็นที่โล่งอยู่ครับมีต้นมะขามต้นมะม่วงครับผม นะฮะ นี่ก็เป็นหลังไม้ครับอยู่มุมนี้นะครับอยู่คนละฝั่งครับเพราะว่าซื้อคนละเทือดินคนละล็อกนะครับผม หลังไม้เนี่ยก็3ห้องนอน2ห้องน้ำครับมีประตูม้วนนะครับมีโล่งจอดให้อย่างดีหน้าบ้านเนี่ยก็เก๋งปิกอัพจอดได้4คันครับผมซ้อนกันได้ครับ ล็อกกลางนี่ก็เป็นต้นไม้ครับผมยังโล่งอยู่นะครับพี่น้องสิขึ้นบ้านเช่าขึ้นอพาร์ตเมนต์ได้เลยมุมนี้นะครับผม นี่ก็เป็นเพิ่งห้องเก็บของครับพี่น้องนะครับเป็นครัวลุยสวนบ่าวถนอมพร้อมนะครับ สิปิ้งสิกี้สิย่างครับมุมนี้ครับบ่ต้องย่านผู้ใดครับคุกเต็มที่เลยอยู่มุมนี้นะครับ นี่คือประตูเข้าบ้านหลังเดิมครับพี่น้อง ข้างในปล่อยโล่งครับมีห้องนอน2ห้องนอนนะครับแล้วก็ห้องครัวพลมุมสุดพลละครับ มีประตูเลื่อนออกไปทั้งครัวแล้วก็มีประตูทั้งหลังบ้านอีกเป็นประตูใหม่อีกประตูหนึ่งครับผม มุมนี้ก็ห้องครัวครับ แล้วก็ห้องน้ำ2ห้องน้ำครับพี่น้องนะฮะ ห้องน้ำก็มีโถชักโครกโถหนึ่งแล้วก็มีโถนั่งยองๆอีกโถหนึ่งนะครับผม คนสมัยก่อนผู้ลางคนนั่งบ่เป็นครับผู้เฒ่าก็เลยเอา2แบบมานะครับหรือบ่มักพี่น้องก็เอาออกครับผมนะฮะนี่คือหลังเดิมครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่2กันครับบัดนี้ หลังนี้3ห้องนอน2ห้องน้ำครับพี่น้องมีโล่งจอดรถพร้อม นะฮะ เข้าไปนี่ก็ห้องแรกครับ ห้องแรกก็มีเตียงให้5 ฟุตครับพี่น้องนะฮะมีเตียงมีที่นอนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่น้อมก็ไปตอนรับแขกนะครับอันนี้ก็เลยคุ้มไว้ครับเพราะว่าฝุ่นมันหลายเนาะ อากาศเมืองไทยจะได้กันต้องมีฝุ่นนะครับ ติดแอร์ให้เรียบร้อยครับทุกห้องครับ ห้องกลางห้องน้อยมีเตียงให้3 ฟุตครับนอน2คน3คนก็ได้4คนแห่งดีครับ นี่ก็คือห้องน้ำร่วมครับมีชักโครกให้อย่างดีครับ เครื่องซักผงซักผ้าใส่ไว้หมดแล้วครับผมพี่น้องแล้วแต่คุยกันดอกมองหันเนาะ ของสิแถมหรือบ่แถมก็ได้ อันนี้ก็ห้องนอนห้องใหญ่ครับพี่น้องมีห้องน้ำในโตนี่แหละครับผม โถส้วมก็คล้ายๆชนิดเดียวกันยี่ห้อเดียวกันครับผม เตียง6 ฟุตพร้อมที่นอนเรียบร้อยนะครับผม ติดตั้งสายเคเบิลสายกล่องสายยังไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไฟฟืนเดินใน ตึกเดินในปูนเรียบร้อยแล้วครับผม มาตรฐานวัฒนธรรมนะครับ แอร์ก็ติดตั้งเรียบร้อยครับไม่ต้องลองใช้ได้เลย ห้องข้างนอกกับปล่อยโล่งไปห้องครัวครับห้องครัวกลางบ้านนะครับผมสไตล์ฝรั่งวันเถาะนะครับสำหรับช่วงกาแฟต้มตุ๋นเล็กๆน้อยๆครับผมเวฟน้อยๆนะครับ แต่พี่น้องมักปิ้งย่างทอดนะครับครัวข้างล่างค่ะลุยสวนกันเต็มที่เลยนะครับ ตู้เย็นทีวีมีให้นะครับ คันถูกใจได้ราคากันหม่องสิไปสิมากันได้ครับผมแถมเบิดนะฮะ เอาคุยกันพี่น้องนะครับ โซฟงโซฟานะครับ เว้าถูกใจไปกันได้เนาะครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้บ้านเดี่ยวสองหลังในเนื้อที่ 183 ตารางวานะครับ อ่านเบอร์แล้วก็นำมาพ้อกันมาเบิ่งของจริงกันซะก่อนนะครับ ถูกใจจังใดต่อรองกันหม่องสิไปกันได้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายครับ หรือพี่น้องอยากเฮ็ดบ้านเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์แมนชั่นห้องเช่านะครับ หรือสิเอาธุรกิจโรงงานครอบครัวเฮ็ดได้เลยครับในโซนนี้ครับ ถ้าบ่มีกำลังพอสิซื้อคนเดียวสองหลังนะครับ พี่น้องหาเพื่อนพ้องพี่น้องนะครับ มาซื้อคนละหลังอยู่นำกันมีหมู่มีพวกครับผม ถ้าบ่มีกำลังพอสิซื้อเงินสด เฮาก็เอาเข้าธนาคารทำเรื่องกู้นะครับผม ผมมีทีมงานรับปรึกษาอยู่ครับ กำลังพี่น้องส่ำใดมาคุยกันนะครับ หม่องสิไปกันได้ครับพี่น้อง ตามกำลังความเป็นจริงสมัยเศรษฐกิจซุมื้อนี้ครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ถืกอกถืกใจจังได๋โทรถามสอบถามคุยจากันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ